สวัสดีจ้า MaeGai มาแจ้งข่าวอีกแล้วนะคะ เอาข่าวดีมาแจ้งอีกแล้วนะจ้าวันที่สิบเมษายนสองห้าหกสามนะคะ คนว่างงานเตรียมเฮจ้างสามร้อยบาทต่อวันทำงานที่บ้านนะคะ อันนี้แม่ไก่ก็รีบมาแจ้งนะคะ เนื้อหารายละเอียดเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูมาฟังกันเลยนะคะเนาะ ไตรศุลีไตรสรณกุลรองโฆษกรัฐบาล เผยกระทรวงแรงงานเตรียมเปิดโครงการจ้างงาน สี่สิบห้า วันจ่ายวันละ สามร้อย บาท ในรูปแบบ work from home นะคะแม่ไก่ก็ขอขอบคุณเว็บข่าวเว็บไซต์ข่าวออนไลน์นะคะ ที่แจ้งข่าวมาให้พี่พ่อแม่พี่น้องเราได้รับรู้รับทราบนะคะแม่ไก่ก็ขอขอบพระคุณผู้ติดตามรับชมรับฟังที่กดกระดิ่ง Subscribe คอมเมนต์ <laughs> ที่มีความหมายส่งมาให้แม่ไก่นะคะแม่ไก่ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อถ้าแม่ไก่ได้ข่าวใหม่ๆอัปเดตเสมอเนาะจ้าเนาะทุกมื้อนะคะ ไม่ว่าจะการติดตามทั้ง Facebook นะคะทั้ง YouTube นะคะแม่ไก่ก็สิส่ง ลิงก์ส่งข้อมูลไปนะจ้าเนาะ วันที่สิบเมษายนนางสาวไตรศุลีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าโครงการจ้างงาน สี่สิบห้า วันให้วันละ สามร้อย บาทในรูปแบบ work from home นะคะก็คือทำงานอยู่ที่บ้านเนาะจ้ะเนาะ เรามาเบิ่งในเนื้อหารายละเอียดกันเลยนะคะว่าเป็นจังได ตอนนี้กระทรวงแรงงานมีความห่วงใยแรงงานไทยที่ได้รับผลกระทบ ต้องว่างงาน โดยในส่วนของกรมการจัดหางานได้จัดโครงการจ้างงานผู้ว่าจ้างงานทั่วไปโดยเฉพาะกลุ่มแรงงานนอกระบบทั่วประเทศที่มีวุฒิการศึกษาตั้งแต่มัธยมปลายมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะก็คือม หก นะคะหรือระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงก็คือปวสเนาะค่ะ ให้ทำงาน ในรูปแบบ work from home ก็คือทำงานอยู่ที่บ้านนะคะช่วยทำงานให้กรมการจัดหางานที่บ้านหรือในพื้นที่ในชุมชนให้ช่วยปฏิบัติงานประชาสัมพันธ์ภารกิจการดำเนินงานของกรมจัดหางานเช่นการต่ออายุแรงงานต่างด้าวการขึ้นทะเบียนรับเงินชดเชยกรณีว่างงานการให้บริการจัดหางานการไปทำงานต่างประเทศเป็นต้นนะคะ มีการจัดจ้าง สี่สิบห้า วันนะคะวันละ สามร้อย สามร้อย บาท นะคะกรมกรมการจัดหางานช่วยพยุงแรงงานนะคะ เอาเรามาดูต่อนะคะ รวมทั้งสำรวจข้อมูลความต้องการการทำงาน ความต้องการการจ้างงาน โดยเฉพาะการทำงานในรูปแบบพาร์ทไทม์ พาร์ทไทม์ก็คืออ่าเฮ็ดงานเป็นบางเวลาจังซี่นะคะ เป็นชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ ระยะเวลาการจ้างงาน สี่สิบห้า วัน ค่าจ้างวันละ สามร้อย บาท รับ ทั่วประเทศ หกสิบแปด แห่ง เริ่มเดือนเมษายนนี้นะคะ อันนี้นะคะสำหรับข่าวนี้ สี่สิบห้า วัน ค่าจ้างวันละ สามร้อย บาท รับทั่วประเทศ แปดสิบหก แห่ง เริ่มเดือนเมษายนนี้นะคะ การจ้างงานสิเป็นแบบระยะพาร์ทไทม์นะคะ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานกรุงเทพมหานคร เขตพื้นที่ หนึ่งถึงสิบ หรือสำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดนะคะ หรือสายด่วนของกระทรวงแรงงาน หนึ่งห้าศูนย์หก กดสองนะคะ อันนี้ชัดเจนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวMaeGaiย้ำอีกเทื่อนึงนะคะ อ่า โดยเฉพาะการทำงานในรูปแบบพาร์ทไทม์ ระยะเวลาการจ้างงาน สี่สิบห้า วัน ค่าจ้างวันละ สามร้อย บาท รับทั่วประเทศ แปดสิบหก แห่ง เริ่มเดือนเมษายนนี้ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานกรุงเทพมหานครเขตพื้นที่ หนึ่งถึงสิบ สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัด หรือโทรสายด่วนกระทรวงแรงงาน หนึ่งห้าศูนย์หก กดสอง นะคะ อันนี้MaeGaiแจ้งชัดเจนเนาะค่ะเนาะ หรือว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องอ่าสงสัยจังใดกดอ่าหมายเลขอันนี้เลยเนาะจ้าเนาะ หนึ่งห้าศูนย์หก กดสอง นะคะ อันนี้เฮาก็เสิร์ชหาอันหมายเลข อันสำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดนะคะ ว่าเฮาอยู่จังหวัดใดจั่งซี้เฮาก็ พิมพ์ใน Google เข้าไปเลยค่ะ สำนักงานจัดหางานจังหวัดจังขอนแก่นจั่งซี้ก็ขอนแก่น แล้วมันก็สิได้หมายเลขเบอร์โทรศัพท์มาเนาะจ้าเนาะ เฮาค้นหาเนาะจ้า แล้วเฮาก็โทรไปถามเพิ่น แต่ว่าเพิ่นสิรับสมัครช่วงเดือนเมษายนเด้อจ้าเด้อ จ้างงาน สี่สิบห้า มื้อ มื้อละ สามร้อย ก็พอได้ตื่มกันเนาะจ้าเนาะ จั่งใดMaeGaiก็ขอส่งเป็นกำลังแรงใจให้พ่อแม่พี่น้อง ไว้ทำงานเฮาเนาะค่ะ ได้เฮ็ดงานอยู่บ้านเนาะจ้าเนาะ เพิ่นก็สิอธิบายรายละเอียดทุกอย่างให้ฟังเนาะจ้ะก่อนเพิ่นสิจ้างนะคะ อันนี้ก็สำหรับข่าวนี้นะคะ คนว่างงานเตรียมเฮนะคะ จ้าง สามร้อย บาทต่อวันทำงานที่บ้านนะคะ แม่แม่ไก่แจงเนาะค่ะเนาะย้ำเตือนอีกเทื่อนึงนะคะ เพิ่นสิเริ่มจ้างก็คือเดือนเมษายนเป็นต้นไปเนาะค่ะ อันนี้ก็เดือนเมษาแล้วเด้ เริ่มเดือนเมษายนนี้พะนะมื้อนี้วันที่สิบแล้วแม่เนาะ <laughs> แต่ว่าแม่ไก่ก็อ่านตามเนื้อหารายละเอียดของข่าวนะคะสำหรับมื้อนี้แม่ไก่ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ สวัสดีค่ะ